เอาละครับ มาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยกับช่วงเวลาที่เราเรียกว่า บี เอ็น ไอ Business Booster Series วันนี้พี่เจงมีความรู้ดีๆนะครับ เช่นเคยที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราครับ ขอพวกเรากด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ต้อนรับพี่เจงนิดนึงนะครับ วันนี้พี่เจงสีชมพูนะครับ หวานแหววในเสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูเลย ขอกด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ต้อนรับพี่เจงกันหน่อยครับ เข้ามาในห้องแชทได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ไหนดูซิ ดับเบิลยู เข้ามากี่ตัวแล้ว วันนี้มีสมาชิกเข้ามาฟังกันตอนนี้ หนึ่งเก้าเก้า เนาะนะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ทีไม่เป็นไรค่ะ ช่วยกันรณรงค์นะคะชวนเพื่อนใน chapter ปกติเราประชาสัมพันธ์ town hall ผ่านทั้งห้อง ไลน์ Club ต่างๆนะห้องประธานรองประธานเลขานะคะ เอส ที Event ใดๆต่างๆ ฝากพวกเราหยิบใบโปสเตอร์นั้นไปประชาสัมพันธ์ให้ใน chapter ของเราด้วย หรือแม้กระทั่งตั้งเป้าค่ะ ว่า chapter ของเราควรจะมีสมาชิกมาเข้าฟัง town hall กันกี่คนดีนะ ควรจะเป็นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ total chapter size เพราะยิ่งเพื่อนสมาชิกของเรามารับคอนเทนต์ดีๆ อยู่ใกล้ชิดกับระบบและส่วนกลางมากเท่าไหร่ เพื่อนสมาชิกก็จะมีความจิตจดจดจ่ออยู่กับระบบของเรามากขึ้นนะคะ ช่วยกันค่ะเพื่อชุมชนที่เข้มแข็งของพวกเรานะคะ by chapter by region และ Total Thailand ค่ะนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันว่าเรื่องราวที่นำมาฝากกันมีเรื่องอะไร ก่อนที่จะไปหน้าแรกแป๊บหนึ่งค่ะพี่ปิงอย่าเพิ่งคลิกไปนะอ่ะคลิกมาซะแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะคะ คลิกไปเลยค่ะพี่ปิงนะฮะสัปดาห์ที่แล้วพี่เจงเอา Leadership Podcast นะคะของโอ้เดี๋ยวค่ะน่าจะแปะรูปมาให้ดูด้วยของนะคะหนึ่งในคนที่เป็น leader เป็นผู้นำตัวระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ที่เขาทำเรื่อง Leadership Podcast เขาชื่อ มิสเตอร์ Craig Groeschel นะคะจริงๆนั้นก็เป็นบาทหลวงนะคะ ก็สอนเรื่องของบทบาทภาวะความเป็นผู้นำนะให้กับ community ของเขา แล้วพอดีมีโอกาสได้เข้าไปฟังในพอดแคสต์ของ Craig Groeschel นะคะรู้สึกว่าประทับใจในคอนเทนต์แล้วก็เรื่องราวดีๆ ก็เลยหยิบมาฝากกันนะคะทั้งหมดมีหลายตอนสัปดาห์ที่แล้วหยิบตอนแรกมาฝากกันชื่อหัวข้อว่า What it takes to become a better leader ถ้าเราจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราต้องทำอะไรนะนะคะ อะไรที่เราต้องทำบ้าง ไหนใครจำได้บ้างว่าสัปดาห์ที่แล้วสิ่งที่ Leadership Podcast นะและ Town Hall เช้าวันจันทร์ที่พี่เจงนำมาสรุปให้ What it takes to become leader เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือหัวข้อเรื่องอะไร เพราะวันนี้ค่ะ สิ่งที่ผู้นำจะต้องมีก็คือเป็น problem solving like a boss ค่ะ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรให้เป็นเหมือนผู้นำนะ ก่อนที่จะไปคอนเทนต์ของสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วไหนคีย์มาหน่อยซิว่าจำได้ไหมนะคะ What it takes to become a better leader ข้อแรกคืออะไรคะ ไหนคีย์เข้ามาซิ อย่าอึ้ง อย่าอึ้ง <laughs> หลายหลายคนอึ้งไป มีไหม มีคนเขียนคำตอบเข้ามาไหมคะ แวบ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 ยังไม่มีเห็นไหมคะ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา <laughs> มีไหม เยี่ยมเลยค่ะ ประธานนุ่นของ บี เอ็น ไอ Ideal Chapter อุดรธานีนะคะ ประธานนุ่นเขียนว่า get focus เยี่ยมเลยค่ะ อ้าว เนตตี้ไม่รู้ว่าเขียนตามมาหรือจำได้จริงๆ แต่คีย์ช้ากว่านิดหนึ่งคือเรื่องของโฟกัสนั่นเอง เอากดเลขแปดเข้ามารัวๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยของการเป็นผู้นำคุณสมบัติของการเป็นผู้นำและสิ่งที่เราต้องทำคือการมีโฟกัสนะ นั่นคือข้อที่หนึ่งค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่สองวันนี้คือข้อที่สองเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่เจงจะมาถามอีกเนาะว่าสัปดาห์แรกคืออะไร สัปดาห์ที่สองคืออะไร สัปดาห์ที่สองค่ะหัวข้อคือ problem solving like a boss ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการแก้ปัญหาแบบผู้นำกันนะคะ ไปที่สไลด์แรกเลยค่ะ โอเค ไปที่สไลด์แรกกันเลยค่ะอ่าเชื่อแน่ว่าเราทุกคนเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือแม้ว่าคนที่เอ่อบุคคลทั่วๆไปก็ตามนะ หลายๆ ครั้งเรามีปัญหากับปัญหาเนาะเราจะแก้ปัญหายังไง เราจะ face กับ problem ได้ยังไง วันนี้มีเทคนิคดีๆ มาฝากกันไปที่สไลด์ถัดไปค่ะค่ะ problem solving cycle ค่ะเขาบอกว่าคาถาในการแก้ปัญหาหลักการในการแก้ปัญหามีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาหรือเราอยู่ในภาวะอะไรก็ตาม ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ identify ให้เจอว่าปัญหาของเราคืออะไร identify the problem ค่ะ หาแก่นของปัญหาว่าตอนนี้ที่เรากำลังถกหรือที่เรากำลังหมกมุ่น หรือกำลังกัดกลุ่มอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ย ปัญหาของเราคืออะไร identify the problem ค่ะ ข้อที่ สอง consider options หนึ่ง เมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาเรามีอะไรบ้าง เด่นข้อที่ สอง ก็คือการนั่งนิ่ง ๆ ค่ะ เขียนว่าปัญหาที่เรา identify มาเมื่อสักครู่นี้ เรามี options หรือเรามีทางเลือกอย่างไรบ้างในการแก้ปัญหานั้นๆเนาะนะคะข้อที่ สาม ค่ะ เมื่อเรามี options แล้วเราก็วางแผนงานว่าเราจะ commit อยู่กับแผนงานอะไร เราอาจจะมี option สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่าง แต่เราอาจจะเลือกที่ commit ที่ สอง หรือ สาม อย่างก็พอเนาะนะคะ commit to the plan อันที่ สาม ค่ะ อย่าลืมนะคะ หลาย ๆ ครั้งเรา commit เรามี plan plan แล้วก็นิ่ง เพราะเราไม่ได้ implement แผนงานนั้นนั่นเอง ดังนั้นอยากจะให้พวกเราแคปหน้าจอนี้ไว้ค่ะ อันเนี้ยนะคะ เรียกว่า million dollar problem solution cycle เลยก็ว่าได้ก็คือว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหานะคะ ลองคิดดูว่าปัญหาคืออะไรคะ แยกแยะปัญหาให้ออก อันที่สองค่ะ มองดูว่า option เรามีอะไรบ้างเนาะนะคะ มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมัวแต่ไปจมอยู่กับปัญหา แต่ options ในการแก้ปัญหาเหล่านั้นมีอะไรบ้างคะ identify ออกมาให้หมดค่ะ ข้อที่สามเนาะ commit to a plan ค่ะ แล้วแผนงานอะไรที่เราอยากจะเอากลับไปทำเพื่อแก้ปัญหานั้น แล้วข้อที่ สี่ implement ลงมือทำเพราะถ้าไม่ครบ สี่ ข้อนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ หรือถ้าเรามีคาถา สี่ ข้อนี้และเราทำตามนะคะ road map นี้เชื่อแน่ว่าเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกๆปัญหาไหนใครชอบข้อนี้ใครชอบหน้านี้ คุณคีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะนะคะ แล้วไปต่อกันที่หน้าถัดไปค่ะ เรามาดูหลักการกันอีกนิดนึงเนาะนะคะ เขาบอกว่า problems are opportunities in disguise ค่ะ หมายความว่าปัญหาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันคือโอกาสที่ปลอมตัวมาอ่ะคีย์เข้ามาค่ะ ปัญหาคือโอกาสที่ปลอมตัวมา คีย์คำว่าโอกาสเข้ามา O O ก อา ส O O ก อา ส problems are opportunities in disguise ถ้าเรามี mindset ในการมองปัญหาแบบนี้ เราจะสามารถแก้ปัญหาและมีกำลังใจในการแก้ปัญหาทุก ๆ เรื่องค่ะ Problems are opportunities in disguise หลาย ๆ ครั้งปัญหาน่ะมันคือโอกาสที่มันแฝงตัวมาค่ะ โอกาสคือปัญหาขอโทษค่ะ ปัญหาคือโอกาสที่มันแฝงตัวมานั่นเองนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ แล้วยังไงต่อละเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะมี framework นะคะ มี framework ทั้งหมด สาม ข้อนะคีย์เลขสามเข้ามาใน chat box ค่ะ คีย์เลขสามเข้ามาใน chat box ค่ะ มี framework สาม ข้อให้เรานะคะ ในการที่เราจะแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตาม ข้อแรกค่ะ change your mindset เมื่อเราเผชิญกับปัญหาสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลย คือการปรับทัศนคติ ปรับมุมมอง เปลี่ยนเลนส์ของคุณ เปลี่ยนแว่นตาของคุณซะก่อนนะคะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาขอให้เราปรับ mindset ของเราทันที expand your title to include ซี พี เอส นะ หลายครั้งบอกว่า อุ๊ยทำไมปัญหาในบริษัทเรามันเยอะแยะมากมายแบบนี้เนาะนะคะ อย่าคิดแบบนั้นค่ะ ขอให้เราปรับ mindset แล้วบอกว่าการแก้ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของงานเรา เพราะเราเองในฐานะผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจเราจำเป็นต้องมี job นี้ค่ะ อยู่ใน job title อยู่ใน qualification หรือหรืออยู่ใน job description ของเรานั่นก็คือ ซี พี เอส Chief Problem Solver นะคะเราจะเป็นนักแก้ปัญหาตัวยง เราจะเป็นนักแก้ปัญหาค่ะนะเพราะถ้าเกิดเรามี mindset แบบนี้ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม แล้วเราปรับ mindset ของเราค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้น เพราะมันคือหนึ่งในบทบาทของเราที่ต้องช่วยกันปรับแก้นะคะ Chief Problem Solver ค่ะ เพราะถ้าเกิดเรามี mindset แบบนี้เราก็จะไม่กลัวแล้วเราก็จะไม่กังวลในการที่ต้องแก้ปัญหา คีย์คำว่า ซี พี เอส เข้ามาใน chat box เลยนะคะ คีย์คำว่า ซี พี เอส เข้ามาใน chat box เลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหานะคะคนส่วนใหญ่ก็จะหลีกหนีปัญหา แต่ผู้นำเขาจะ attack ปัญหาค่ะ ผู้นำจะเข้าโซยปัญหาเพราะเขารู้ว่าเขาคือ Chief Problem Solver ค่ะ บทบาทของเขาก็คือการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ไปที่ข้อที่ สอง ค่ะ นั่นคือ Secret ข้อที่หนึ่ง Framework ข้อที่ หนึ่ง ไหนใครชอบคีย์เลขหนึ่งเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะ คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเอาที่จริงแล้ว คุณค่าของเราในฐานะผู้นำเอาใหม่นะ คุณค่าของเราในฐานะผู้นำมันถูกสะท้อนออกมาจากการที่เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้นั่นเอง เอาใหม่นะคะ คุณค่าของเราในฐานะผู้นำมันถูกสะท้อนออกมานะคะ ใน กับความสามารถหรือบทบาทของเราในการแก้ปัญหานั่นเองนะนั่นคือข้อที่หนึ่งไปต่อกันที่ข้อที่สองเลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่สอง พวกเราหลายๆคนน่าจะรู้จักนกกระจอกเทศดีใช่ไหมคะ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ นกกระจอกเทศเขาจะมีนิสัยแบบหนึ่ง เวลาที่เขาเจออะไรที่เขาตกใจหรือเจออะไรที่มันแบบเป็นความท้าทายอยู่เบื้องหน้า นกกระจอกเทศทำอะไรรู้ไหมคะ แทนที่จะวิ่งหนีหรือวิ่งเข้าใส่หรือ do something นกกระจอกเทศมักจะเอาหัวปักลงไปในดินค่ะ นกกระจอกเทศมีนิสัยรักสงบเขาก็จะเอาหัวปักลงไปในดิน เพราะฉะนั้นหลักการข้อที่สองถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วคุณเจอปัญหา Don't be an ostrich Don't be an ostrich อย่าทำตัวเหมือนนกกระจอกเทศ เมื่อคุณเจอปัญหา อย่าเอาหัวปักลงไป อย่าหลีกหนี อย่าหลบหลีกเลี่ยง เพราะมันไม่ได้แก้ปัญหาค่ะนะ เพราะว่าอะไรคะ The first step to solving a problem is to recognize that it exists แปลว่า step แรกนะคะในการแก้ปัญหาก็คือการที่คุณตระหนักและคุณยอมรับมันซะก่อนว่าตอนนี้เรามีปัญหาจริงๆ เพราะถ้าคุณไม่ยอมรับมัน คุณก็จะไม่สามารถเดินต่อใน step อื่นๆได้เนาะนะคะเขาก็บอกว่า small problems are big problems that haven't matured yet หมายความว่าหลายๆ ครั้งถ้าเราไม่กลัวไม่กังวลกับมันมากเกินไป แล้วเราแก้ปัญหานะตอนที่มันเป็นจุดเล็กๆนะมันก็อาจจะแก้ปัญหาได้แล้ว แต่หลายๆ ครั้งที่เราเอาหัวปักลงไปในดินนะคะไม่กล้าเผชิญปัญหา หรือเราเผชิญแหละ แต่เราไม่ทำอะไรกับมัน หลายๆ ครั้งปัญหานั้นมันอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นข้อที่สองค่ะ เผชิญกับปัญหาอย่างห้าวหาญเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างห้าวหาญ คีย์ข้อที่สองเข้ามาใน chat box เลยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจในประเด็นนี้แล้วจากนี้ต่อไปเราจะเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างห้าวหาญเพราะเราคือผู้นำคีย์เลขสองเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะโอเคข้อที่สามค่ะนะคะคาถาข้อที่สามหรือ framework ข้อที่สามก็คือ secret number three นะคะ kill the root พี่ปิงคะสไลด์ถัดไปค่ะนะคะ secret number three ค่ะ kill the root not just picking the leaf หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เรามีปัญหาเราทำไงคะ เราแก้ที่ปลายเหตุ เราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ดังนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาให้บทหมดจดเสร็จสิ้นนะคะ secret หรือความลับข้อที่สามคือ kill the root เราต้องแก้ปัญหาที่รากของมัน ไม่ใช่แก้ปัญหาที่ตรงตัวไปที่สไลด์ถัดไปค่ะนะคะเปรียบเปยได้กับภาพใบนี้ค่ะนะคะคิดหาภาพอยู่นานว่าจะสื่อออกมาอย่างไรดี เขาบอกว่า as a leader don't just treat symptom but treat the problem ในฐานะผู้นำเราอย่าเพียงแต่แก้อาการ แต่ขอให้เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ดังนั้นจึงเป็น mindset ที่ว่าเวลาที่เกิดปัญหา identify ปัญหาให้เจอค่ะ แล้วพยายามแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่สาเหตุหรือที่รากเหง้าของมัน รากแก้วรากฝอยจัดการให้หมด เพราะหลาย ๆ ครั้งเราเลือกที่จะแก้ปัญหาโดยการ treat symptom ก็คือแค่เด็ดใบเด็ดใบร่วง เด็ดใบแก่ใด ๆ ตัดกิ่งตอนกิ่ง แต่มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ปัญหามันก็จะยังเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป ดังนั้นนะคะนั่นค่ะเป็นการแก้ปัญหาของคนทั่ว ๆ ไป แต่การแก้ปัญหาของผู้นำนะก็คือ leaders don't just treat the symptom but treat the problem เราไม่แก้ปัญเราไม่ใช่แก้อาการ แต่เราแก้ที่ต้นเหตุค่ะ ใครชอบข้อนี้คีย์เลขสามก็มารัวๆใน chat box เลยนะ คีย์เลขสามก็มารัวใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่หน้าสรุปเลยนะคะ หน้าสรุปค่ะ อยากให้เราคิดว่าเราเองในฐานะผู้นำสิ่งที่อยากจะฝากไว้วันนี้คือ หนึ่ง เราคือ ซี พี เอส ค่ะ Chief Problem Solver Chief Problem Solver นะคะเราเป็นนักแก้ปัญหาค่ะ ผู้นำคือนักแก้ปัญหา อย่ากลัวปัญหานะ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งที่เราจะต้องตระหนักให้ได้ ข้อที่สองอ่ะข้อแรกค่ะ change your mindset นะ mindset ก็คือปรับให้ตัวเองเป็น ซี พี เอส อยู่เสมอนะคะข้อที่สองค่ะ don't be an ostrich อย่าทำตัวเป็นนกกระจอกเทศนะ เวลามีปัญหาเผชิญกับมันค่ะ เพื่อที่เราจะแก้ปัญหาไม่ใช่หลีกหนีแล้วปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นไม่ได้รับการแก้ไขนั่นเองคาถาข้อที่สามค่ะ kill the root not the leaves เวลาที่จะแก้ปัญหา แก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่รากเหง้าของมัน ไม่ใช่แก้ที่อาการนะคะ นั่นคือ สาม ข้อที่นำมาฝากไว้ในเรื่องตอนที่สองนะคะ บทบาทในการเป็นผู้นำเรื่องแรกคือเรื่องของการโฟกัส เรื่องที่สองก็คือการ be a problem solver ค่ะนะคะ เป็นนักแก้ปัญหาตัวยง สรุปสุดท้ายค่ะนะคะ everyone gets better when the leaders get better หมายความว่าทุกๆคนในองค์กรชุมชนนะคะของเราจะดีขึ้นเมื่อผู้นำของเขาเก่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะนี่คือซีรีส์ของ Leadership Podcast ตอนที่สองที่นำมาฝากกันค่ะ ติดตามตอนต่อไปตอนที่สามในสัปดาห์ถัดไปเลยนะคะอ่ะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะนะไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ หน้านี้นะคะ แถบสีแดงคือแถบของจังหวัดที่เรามี บี เอ็น ไอ แล้ว แต่แถบสีเทาคือแถบหัวเมืองที่เรามุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะสร้างชุมชนผู้ประกอบการของ บี เอ็น ไอ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้พัฒนาตัวเองและพัฒนาธุรกิจของเขาและที่สำคัญมีชุมชนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปด้วยกันนะคะอ่ะสไลด์ถัดไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเปิดกลุ่มที่อุบลราชธานีนะคะ พี่เจงเดินทางไปที่อุบลราชธานีได้สองสัปดาห์แล้ว ถ้ามีใครรู้จักนะคะ มีท่านใดที่คุณมีเพื่อนนะคะ มีญาติและคนที่คุณปรารถนาดีกับเขา เพราะคุณรู้ว่าระบบ บี เอ็น ไอ ยอดเยี่ยมอย่างไร แล้วคุณอยากให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของ บี เอ็น ไอ และชุมชนที่ยอดเยี่ยม ทักเข้ามาที่พี่เจงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เจงจะส่งต่อให้กับผู้นำนะคะ ในอุบลราชธานีที่กำลังช่วยกันในการขับเคลื่อนและสร้างกลุ่มในเวลานี้สำหรับจังหวัดอื่นๆ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะ หลายๆ ครั้งคุณเป็นคนของจังหวัดต่างๆ แล้วเข้ามาทำงานที่กรุงเทพอาจจะอยากกลับไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะพี่ปิงอาอาจจะอยากกลับไปเพื่อที่จะนะสร้างชุมชนดีๆ สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิง สไลด์ถัดไปค่ะ หรือไม่ก็สไลด์ลงมาค่ะนะคะเพื่อให้เกิดโอกาสทางธุรกิจนะคะในเขตหรือจังหวัดของคุณก็ทักเข้ามาช่วยกันค่ะสร้างชุมชนที่ดีสำหรับวันนี้เป็นใน Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ